大家好สวัสดีนะคะนักเรียนทุกคน วันนี้ก็มาเจอเจอกับเหล่าซือมิ้งเช่นเดิมนะคะ ในรายวิชาภาษาจีนของเรานะคะอ่ะต่อเนื่องเลยนะคะสำหรับคลิปสัปดาห์นี้เนาะเหล่าซือจะพานักเรียนมาทบทวนในส่วนของเชิงสือนะคะ ที่เราเคยเรียนไปแล้วเมื่อเทอมที่แล้วนู่นเนี่ย พร้อมแล้วเรามาดูคำแรกกันเลยนะคะนักเรียนอ่าคำนี้คุ้นไหมคะ คำนี้อ่านออกเสียงว่าจี จี จี นะคะ จีแปลว่ากี่นะคะ มีความหมายว่ากี่ อ่ะ มาดูคำต่อไปกันเลยดีกว่าช่วย ช่วยชื่ออุ้ยช่วยช่วยช่วยแปลว่าขวบปีนะคะช่วยช่วยนะคะลูกเอาไปดูคำต่อไปกันเลยดีกว่า เมื่อกี้คำว่าช่วยใช่ไหมลูก และเมื่อมีคำว่าจีนำหน้าช่วยนะคะ จะมีความหมายว่ากี่ขวบนะคะ กี่ขวบหรือว่ากี่ปีนะคะ ในภาษาจีนออกเสียงว่าจีสุยจีสุยแปลว่ากี่ขวบกี่ปีนะคะลูกอ่ามาดูคำต่อมากันเลยนะคะคำนี้นะคะอ่านออกเสียงว่าเลเลเลนะคะ แปลว่าแล้วนะคะ ซึ่งคำว่าเลในที่นี้นะ เป็นคำถามนะคะ สามารถใช้เป็นคำถามได้ด้วยนะคะะไปดูคำถัดไปนะคะลูก คำนี้ ตัวตะ ตัวตะ ตัว ตะ ตัวตะ ตัวตะนะคะ มีความหมายว่าอายุเท่าไหร่นะคะ ตัวตะนะมีมีความหมายอยู่แล้วนะคะว่าอายุเท่าไหร่ อ่ะต่อไปนะคะเหล่าซือจะพานักเรียนมาทบทวนนะคะ การสะกดคำนะคะคำแรกคำว่าจีกันเลยแล้วกันนะคะคำว่าจี จีอีจีนะคะ อย่างที่เหล่าซือเคยอธิบายไว้นะคะว่าการอ่านออกเสียงนะลูก ในการอ่านออกเสียงนะลูกเราจะสะกดคำด้วยพยัญชนะหรือว่าพินอินในภาษาจีนนะคะลูก และผันเสียงด้วยเชิงเตี้ยวหรือว่าวรรณยุกต์ในภาษาจีน ซึ่งการผันเสียงนะคะในในเชิงเตี้ยวเหล่าซือเคยสอนไปแล้วจำได้ไหม อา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 อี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 นะคะ ซึ่งคำนี้นะคะอ่านออกเสียงว่าจีเป็นเสียงเชิงเตี้ยววรรณยุกต์เสียงที่สามนะคะ เราก็สามารถผันเสียงได้ว่า จีอีจี นั่นเอง อ่ะไปดูคำต่อไปกันเลยนะคะคำว่าช่วย ช่วยคำนี้นะคะสะกดยังไงนะคะ มาทบทวนกัน ซือ อุ้ย สวย ซืออุ้ยสวย ซืออุ้ยสวยนะคะ อ่ะเรามาลองทบทวนนะคะสองคำก่อนหน้านี้อีกรอบหนึ่งแล้วกันนะคะ จีอีจี ชื่ออุ้ยช่วย จีอีจี ซืออุ้ยช่วยนะคะจีช่วยนะ อ่ะจีช่วยแปลว่าอะไรนะ จีช่วยแปลว่าอะไรนะ จำได้หรือเปล่า ติ๊กตักติ๊กตัก จีช่วยแปลว่ากี่ขวบกี่ปีนะคะลูกอ่าอันนี้เป็นการถามอายุนะคะเป็นการถามอายุอ่ะต่อไป คำว่า เลนะคะคำว่าเลอ่ะมันสะกดยังไงนะคะ ง่ายๆเลยคำนี้นะคะก็ เลเอเลนะคะตัวนี้เป็นเสียงสามัญนะลูกไม่มีเสียงวรรณยุกต์เนาะเลเอเลนะคะ อ่ะคำต่อมานะคะอันนี้ก็เป็นการถามอายุเช่นเดียวกันนะคะลูกเอามาดูซิคำนี้นะคะคำว่าโตต้านะคะสะกดยังไงนะคะอ่ะดูคำว่าตัวกันก่อนเลยนะคะ เต อูตัว เต อูตัว อ่ะ เสียงที่หนึ่งนักเรียนสังเกตเห็นใช่ไหมคะตัวนะคะคือเสียงที่หนึ่งเตอูตัวอ่ะดูตัวคำว่าต้านะคะเต อะ ตานะคะเตอะตานะคะ ตัวตา ตัวตาอ่ะตัวตาในที่นี้นะลูกก็เป็นการถามอายุเช่นเดียวกันนะคะ แต่จะเป็นการถามอายุที่แตกต่างกันกับจีซุยยังไงอ่ะเดี๋ยวไปดูกันเหล่าซือจะอธิบายและยกตัวอย่างให้ดูอ่ะแต่ก่อนอื่นก่อนที่เหล่าซือจะไปอธิบายนะคะ ในส่วนของตัวต้ากับจีซุยนะคะ เหล่าซือจะพานักเรียนมาแต่งประโยคก่อนนะคะ และแน่นอนนักเรียนอาจจะเข้าใจไปในตัวเลยนะคะ เจ้าจู้นะคะ คือการแต่งประโยคนะคะ หรือว่าสร้างประโยคนั่นเองอามาดูตัวแรกกันเลยนะคะคำว่าจีซุยนะลูกอ่ะนักเรียนทราบกันอยู่แล้วใช่ไหมว่าจีซุยนะคะ มีความหมายว่ากี่ขวบนะคะ แต่เมื่อเราเอาคำว่าเลไปตบท้ายนะคะ แล้วก็เติม question mark นะลูก นั่นจะเป็นคำถามทันทีนะคะ อย่างเช่น你几岁了你几岁了นะคะ你几岁了ในความหมายนี้นะคะ มีความหมายว่า เธอกี่ขวบแล้ว เธอกี่ขวบแล้ว นี่แปลว่าคุณนะคะ คุณหรือว่าเธอก็ได้นะคะ แล้วแต่รูปประโยคนะลูก อ่ะ และประโยคอีกต่อมานะคะ ประโยคถัดมา ประโยคว่า他几岁了他几岁了เขากี่ขวบแล้วนะคะ อ่ะ อีกประโยคนึงนะคะคำว่าโตต้านะคะนะมาถึงแล้ว ตัวต้านักเรียนทราบอยู่แล้วว่าอายุเท่าไหร่คำว่าตัวต้าเนี่ย เราก็รู้อยู่แล้วว่ามันถามถึงอายุอายุเท่าไหร่นะคะ แต่ถ้าหากว่าอยากให้มันเป็นประโยคคำถามที่ smooth ขึ้นนะคะ เป็นประโยคคำถามที่สุภาพมากขึ้นนะคะ เราก็เพิ่มคำว่าเลเข้าไปนะคะ แล้วก็เติม question mark นะลูก ก็จะเป็นประโยคที่ถามว่า你多大了你多大了คุณอายุเท่าไหร่แล้วนะคะ นักเรียนลองอ่านไปพร้อมกับเหล่าซืออีกครั้งนะคะ你多大了你多大了นะคะ แปลว่า คุณอายุเท่าไหร่แล้ว你多大了เราซือขอเพิ่มเติมให้อีกนิดนึงนะคะ ในส่วนของการแต่งประโยคนะคะ ในการแต่งประโยคคำถามนะคะลูก เราควรที่จะมี ประโยคประธานนะคะ ประธานก็คือนี่นะคะ หรืออีกประโยคนึงคำว่าทา อย่างเช่นตัวนี้นะคะคำนี้ประโยคนี้นะคะ ลูกอ่านออกเสียงว่าทาตัวตาละนะคะทาตัวตาละนะคะ มีความหมายว่าเขาอายุเท่าไหร่แล้วนะคะนี่อันนี้ก็คือจะเป็นรูปแบบของการแต่งประโยคนะคะ ในภาษาจีนนะลูก อ่า อย่างที่เราซื้อบอกว่าเดี๋ยวเราซื้อจะอธิบายนะคะ ในส่วนของจีซุยนะคะ แล้วก็ตัวต้ามันใช้ไง เอามาดูตัวแรกกันก่อนนะคะลูกคำว่าจีซุยนะคะ นักเรียนทราบอยู่แล้วใช่ไหมลูก รู้ความหมายว่ามันแปลว่ากี่ขวบนะคะ ซึ่งคำว่ากี่ขวบนี้มันต้องใช้กับเด็กหรือผู้ใหญ่คะลูก เราต้องใช้กับเด็กหรือผู้ใหญ่คะ อ่า กับเด็กนะคะคำว่าจีซุยนะคะ ในที่นี้เราต้องใช้กับเด็กนะ ถ้าเราจะไม่สามารถที่จะใช้คำว่าจีซุยกับผู้ใหญ่ได้นะคะ อ่ะและต่อมานะคะคำว่าโตต้านะลูกโตต้านักเรียนก็ทราบอยู่แล้วนะคะว่ามีความหมายว่าอายุเท่าไหร่นะคะโตต้าและเมื่อเพิ่มคำว่าเลเข้าไปก็เป็นคำถามที่เพื่อที่จะให้มันดู สุภาพมากยิ่งขึ้นนั่นเองนะลูกคำว่าโตต้าในที่นี้นะลูก จะใช้นะคะเป็นประโยคคำถามเกี่ยวกับอายุกับผู้ใหญ่นะคะนี่เวลาเราจะถามผู้ใหญ่นะคะเราก็สามารถใช้คำว่า你多大了你多大了นะคะเราควรจะใช้คำนี้มากกว่าคำว่า你几岁了นะคะคำว่า几岁นะลูก เราซื้อสรุปให้นะคะจีซุยนะคะใช้กับเด็กเท่านั้นนะคะ ส่วนคำว่าตัวต้านะคะใช้กับผู้ใหญ่นะคะลูก อ่ะโอเค และวันนี้ก็มาถึงคลิปสไลด์สุดท้ายของเราแล้วนะคะลูกเป็นยังไงกันบ้างเรียนวันนี้ มึนงงสงสัยตรงไหนหรือเปล่าเอ่ยงงสงสัยก็สามารถทักมาถามเราซื้อได้นะ และเช่นเดิมนะคะวันนี้นะคะก่อนจากกันก็อย่าลืมเขียนชื่อชั้นเลขที่ตัวเองให้เรียบร้อยนะชื่อชั้นเลขที่ตัวเองนะคะ และก็สำหรับภาคเรียนนี้นะคะใครที่ยังไม่เข้าร่วมกลุ่ม ไลน์นะคะภาษาจีนนะคะสามารถเข้าร่วมกลุ่มได้เลยนะคะสแกน คิว อาร์ Code นี้ได้เลยนะจ๊ะ บ๊ายบาย